สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับวันที่3ของการทำงานครับวันนี้ กับหน้างานที่โดนฝนถล่มครับเมื่อวานพายุเข้าครับ เนาะ จากคลิปที่แล้วครับเมื่อวานเราวิ่งขึ้นด้วยนะครับฝนถล่มมาครับแล้วก็ไม่ได้ขุดนะฮะ แล้วก็น้ำก็เต็มบ่อนี่นะครับ ก็เลย ขุดไม่ได้ครับ ก็ต้องเคลียร์ริ่งน้ำออกไปก่อนครับผมเคลียร์น้ำออกก่อนแล้วก็ได้ลงชั้น2เรียบร้อยครับผมเนาะตอนนี้ ได้ลงเรียบร้อยครับกับชั้น2แปลงของพี่นิติศักดิ์ครับ บ้านติมครับเทศบาล2ชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะ ช่วงเช้า เจ้าเจดก็เนี่ยเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับผมเนาะนี่ฮะ ขุดเพื่อที่จะเอามากลบใหม่ครับ เคลียร์ริ่งพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับเคลียร์ริ่งดินดึงดินเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ลงชั้น2ครับ ชั้น2วันนี้ น่าจะเกือบแล้วครับผมเพราะว่าลงได้น้อยแล้วครับเนาะ พอดีมีปัญหาเรื่องของ พายุฝนครับทำให้ฝนตกแล้วก็น้ำเต็มบ่อครับเนาะก็เลยทำงานช้านิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับผม เริ่มแล้วครับบ่อที่2ครับลงชั้นล่างบ่อที่2ครับ กับวันที่3ของการทำงานวันนี้ครับเนาะ ติดตาม ผลงานของพวกเราครับเนาะ เพิ่งได้ถ่ายมาถ่าย YouTube ครับ เพิ่งได้มาพอดีติดธุระครับผมแล้วก็เลยเพิ่งได้มาถึงก็ได้ มาถ่ายให้ FC เราชมครับความคืบหน้าหรือท่านใดที่ติดตาม YouTube ของเราก็ได้เห็น ความคืบหน้าการทำงานของ ทีมงานของพวกเราครับ กับหน้างาน ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ซ้ายขวาหน้าหลังครับเนาะอุปสรรคเรื่องของ พื้นที่นิดนึงครับแล้วก็อุปสรรคเรื่องของ เนื้อดินครับเนาะหน้าดิน อ่อนมั่งครับเนาะมีมั่งครับตรงบางพื้นที่ บางจุดแล้วก็ เรื่องของชั้นล่างจะเป็นดินเหนียวดินดานครับเจาะไปแล้วก็แข็งมากครับเนาะ แต่ก็ถือว่า ทำงานได้ครับ นี่ฮะ ดินที่เจาะขึ้นมาด้านบนครับนี่ฮะเป็นดินนี้ฮะดินเหนียวดินดานเลยครับผมดินดานแดงเลย ว้า วันนี้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะได้เกือบครึ่งบ่อครับผม ครึ่งบ่อเลยนะพรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับแปลงนี้ จบเสร็จก็น่าจะได้เคลียริ่งครับแล้วก็ เมื่อรืนก็ขุดคลองไส้ไก่ครับคลองไส้ไก่เราขุดวันเดียวก็จบครับเพราะว่าความยาวคลองไส้ไก่อยู่ที่120 เมตรครับ คลองไส้ไก่ไม่ยาวเท่าไหร่ครับ120 เมตรก็ถือว่าขุด ภายในวันเดียวครับพร้อมเคลียริ่งก็จบครับ ตรงนี้ก็คือขุดชั้นบ่อนี้เสร็จก็ได้เคลียริ่งแน่นอนครับผมเคลียริ่งพื้นที่ก็ไม่ยากครับเพราะใช้เจ้าเจดในฝีมือครับผมเพราะว่าใช้เจ้า SK 200นี่คือเคลียริ่งก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ วันนี้ก็แดดออกตั้งแต่เช้าครับ แดดเปรี้ยงเลยครับแต่ช่วงสายๆช่วงบ่ายๆเที่ยงๆครับก็จะมีเนี่ย เมฆฝนมาครับเนาะ ไม่รู้ว่าจะออกรูปไหนครับแต่ว่าบรรยากาศไม่อึมครึมเหมือนทุกวันนะครับเพราะทุกวันนี้คือมืดนะครับ ท้องฟ้าปิดตลอดมาหลายวันครับท้องฟ้าปิดมา เป็นอาทิตย์แล้วครับผมแล้วก็บรรยากาศชื้นมากครับ แต่วันนี้ก็คือ มีแดดออกช่วงเช้าครับตั้งแต่ช่วง2 โมงเช้ามาครับเนาะ ยังไม่ได้พักเที่ยงเลยครับเจ้าเจเรซิ่งแล้วนะครับเนาะ จากการทำงานครับ โอ้นี่ฮะดูแดดครับ แดดจัดๆเลยครับผมนี่ฮะ แดดเปรี้ยงเลยครับผม เราก็ไม่ได้เดินไปลงไปดูถ่าย YouTube ให้ชัดๆให้ชัดใกล้ๆนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเฉยใช่ครับเดินไม่ได้เนาะ แดดอย่างนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวถ้าแดดอย่างเงี้ย ดินมันจะแห้งเร็วมากครับเนี่ยดินที่ขุดขึ้นมามันจะแห้งเลยครับผมเนาะ เพราะมันเป็นดินเหนียวครับดินจะแข็งครับดินจะแห้งเลย เจ้าของแปลงบอกว่าเนี่ยตรงควายนอนเขาคลองไส้ไก่ดึงมานี่ผมดึงมานี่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 ยาวมานี่ครับผมเนาะจะวัดดูครับแล้วก็ เข้าตรงนี้ครับผม ถ้าไม่เข้าตรงนี้ก็จะอ้อมไปนู่นครับผมเนาะเพื่อที่จะเข้าฝั่งนู้นแทนครับเดี๋ยวจะวัดดูระยะของคลองไส้ไก่ครับว่าได้ความยาวประมาณไหนครับเนาะ ให้มาดูมุมนี้มากครับเนาะ โอ้แดดจัดมากเลยครับ ไม่ได้เคยเจอแดดนานนะครับเนาะ จะมายืนอยู่มุมนี้บ้างครับเราจะได้เห็นภาพการทำงานชัดๆของเจ้า SK 2 SM ครับ เราซูมมาเห็นครับใกล้ๆในการทำงานครับ ก็เช่นเคยครับพวกเราก็ทำงานแล้วก็มีถ่ายคลิปก็เดิมๆครับเนาะก็ให้ดูขั้นตอนการทำงานแต่ละวันของพวกเราไปครับ บ่อนั้นบ่อนี้ครับเนาะ ให้เห็นภาพครับตั้งแต่ชั้นแรกครับแล้วก็ลงชั้นที่2ชั้นที่3ครับ การขุดคลองไส้ไก่ครับผมเนาะ ว่าเราขุดตรงไหนไปยังไงเนาะ แปลงนี้ไม่น่าจะเกิน6วันครับ อันนี้ก็เริ่มเป็นวันที่3ของการทำงานครับพรุ่งนี้ก็จบแล้วบ่อที่2วันที่4ก็คือจบบ่อที่2ครับ แล้วก็ clearing ครับเพราะว่าเหลือไม่เยอะพรุ่งนี้ครึ่งวันก็น่าจะจบครับ เพราะว่าเรา clearing ด้านบนเรียบร้อยครับพื้นที่การวางดินเรา clearing แล้ว เราดึงดินมาไว้มันก็จะได้ง่ายขึ้นนะ พรุ่งนี้ก็มาเคลียร์แค่ด้านนู้นครับด้านนู้นแล้วก็แต่งขอบบ่อ ก็จบครับแล้วก็ค่อยดึงคลองไส้ไก่ทีเดียวครับ นางงานก็ประมาณนี้ครับโคกหนองนาโมเดลครับ ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากมากมายครับถ้าเราได้เคยได้ขุดมาได้มีประสบการณ์การขุดแล้วมันก็จะทำงานง่ายครับเนาะ เมื่อวานน้องอัดตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่ได้หยุดเลยครับผมเนาะก็ทำงานฮะ น้ำมันเติมมัน อัดทั้งวันครับถือว่าโอเคครับเร่ง speed ตลอดครับเจ็ด ถ้าเจ็ดทำงานครับนี่ฮะดูทักษะน้องทำงานแล้วก็ไม่โอเอลังเลใจครับขุด ตลอดเวลาครับ ส่วนมากคนขับก็ไม่อยากลงมาข้างล่างครับเพราะมันร้อนครับ เนาะด้านนอกนี่คืออากาศร้อนอบอ้าวครับ อยู่ด้านในดีกว่าครับ เปิดเพลงฟังเย็นๆสบายๆขุดไปด้วยครับ มีความสุข รถใหม่ข้อดีของรถใหม่ก็คือดีฮะลูกน้องก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมาเปียกเรื่องของ อันนั้นแตกอันนี้แตกครับ ก็คือขึ้นขับได้เลยครับขึ้นขับตลอดครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการซ่อมบำรุงครับเนาะแต่น้ำมันเรามีหน้าที่คือเติมน้ำมันกับอาจารบีพอครับ นะฮะ ถือว่าสบายๆเนาะทำงานแล้วมีความสุขด้วยครับเนาะไม่ต้องห่วงกังวลว่าจะปีนขึ้นไปแท็กหลุด ตรงนั้นให้เฮลิกแตกครับไม่มีนะรถใหม่ครับ รถยังใช้งานแค่ 1,600 กิโลครับ600 ชั่วโมงครับพูดผิดครับขออภัยครับ ถือว่ารถยังใหม่มากๆครับ นี่ฮะดึงดินอย่างนี้ครับสบายครับเต็มมันได้เนื้องานมากครับเพราะว่าดินแบบนี้ครับมันขุดแล้วมันดึงขึ้นมาเต็มปุ้งกีเลยครับปุ้งกีที่เราขุดไปครับปุ้งกีของเจ้า SK 200 SM ครับ ความจุอยู่ที่ 0.93 คิวครับ เท่ากับอีกนิดนึงถึง1คิวครับแต่ว่าเวลาเราตักขึ้นไปเนี่ยมันเกินพิกัดที่แน่นอนครับน่าจะอยู่ที่ถึง2คิวด้วยซ้ำครับสำหรับผมเนาะแต่อันนั้นพูดคือพูดให้เวอร์นิดหนึ่งแต่ว่าความจริงมันน่าจะอยู่ประมาณสักคิวครึ่งครับ กับมวลดินที่ขึ้นไปบนปุ้งกีครับเนาะกับมวลดินครับโอ้โหดูได้ยินเสียงเครื่องครับอันนั้นคือเสียงของเจอดินดานครับ ดินดานแล้วก็เราต้องเจาะตรงนั้นอีกครับผมเพื่อที่จะ อีก2 เมตร 50ครับที่จะได้จบถึง7 เมตรครับ โมเดลตัวนี้ครับเนาะความลึกที่7 เมตรทั้ง2บ่อครับ จะขุดยากมากครับถ้าเจอรถคันเล็กครับ แต่ถ้าเจอรถ120เนี่ยเขาจะเหนื่อยหน้าดูเลยครับผมเพราะว่า มันเป็นบ่อใหญ่ครับ ต้องถอยดินครับ ก็คือบางหจกก็ใช้รถดำถอยครับบางทีมันก็ ทำได้ครับแต่ว่าถ้ามาคำนวณถึงการคุ้มทุนนี่ไม่คุ้มครับผมเนาะคำนวณกันจริงๆเนี่ยไม่คุ้มครับผม การใช้รถดำถอยเนี่ย คิดคำนวณรถดำ 2-3 คันต่อวันเนี่ยหมดไปแล้วครับเนาะเอาจริงๆเนี่ยทำแล้วไม่เหลือฮะ วันนี้สำหรับความคิดของผมนะครับเนาะเรื่องการพัฒนาเนาะเรื่องของผมก็แนวคิดต่างกันครับเนาะวิธีการต่างกันคนเรามัน ไม่มีว่าสุดสำเร็จในการทำงานเนาะ บางแปลงก็ต้องใช้ครับบางแปลงก็ไม่ต้องใช้ครับบางแปลงเนี่ยคือเราขุดตามแบบครับแต่บางแปลงเนี่ย เจ้าของแปลงให้เอาเราโยนไปโน่นไปนี่ฮะดึงให้ไปไกลทำถนนทำอะไรก็ต้องใช้รถดำกันครับเนาะ แต่ถ้าเราเมื่อเราใช้รถดำขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่คุ้มเลยครับผมเนาะ คือถ้าเหลือน้อยมันก็ทำไม่ไหวครับเนาะเพราะว่าเราทำงานก็ต้องเราทำธุรกิจครับมีค่านั่นค่านี่ครับเนาะ หลายๆค่าครับผมหลายๆค่าครับ ค่างวดครับถ้าทำไม่เหลือ ระยะเวลาผ่านไปทำไม่เหลือเหลือน้อยมากก็ไม่คุ้มกับการทำงานของพวกเรา ไม่รู้ว่าเล่าไปซ้ำกับคลิปเดิมหรือเปล่าครับนะเพราะว่าได้มาดูวันที่2วันที่3ก็อาจจะพูดเรื่องเดิมๆนะครับเนาะ แต่ก็เพิ่มเติมที่ได้เห็นรถขุดตรงที่ใหม่ฮะเนาะกับความคืบหน้าของการทำงานนะครับผม โอ้นี่ฮะดู ตักขึ้นไปเต็มตักครับเต็มตักแล้วก็เกินอีกใช่ครับเนาะนะฮะ แต่ว่าเรื่องของพละกำลังในการยกดินเนี่ยสบายมากครับ การยกดินบนขอให้ได้ว่า เรื่องของปุ้งกีมันใส่ได้แค่นี่ฮะความจุแค่ 0.93 คิว 7 คิวแต่ว่าตักขึ้นไปฮะ2 คิวแน่นอนครับ ตักนี้ฮะหนู ไม่มีกระดิกเลยครับ รถก็ทำมาดีมากครับไม่มีการกระดกกระดิกไม่มีกระดกเลยฮะถือว่าสุดยอดครับผม ถือว่ารถเขาทำมาดีจริงๆครับ และนิ่มมากครับเจ้าเจดครับทำงานนี้ไม่มีระยะเวลาการดึงดินการคายดินแล้วก็การกลับมาอีกรอบหนึ่งคือจะเสมอกันครับนี่ฮะ ไม่ได้ฟืดฟาดครับแล้วก็ไม่ได้อืดลงเลยครับผมเนาะคือหมุนมาจกไปหมุนมาจกไปฮะ จกขึ้นคายจกขึ้นคายเนาะ ก็ขอบคุณพี่ๆครับเพื่อนๆทาง YouTube ของพวกเราที่เข้ามาชมแล้วก็ให้ความรู้ความรู้เยอะแยะมากมายครับแล้วก็ติชมพวกเราคำพูดไหนที่พูดออกไปแล้วมันไม่ตรงไม่ถูกกับ ข้อมูลที่ตรงเป๊ะก็ขออภัยครับบางทีเราพูดผิดครับขออนุญาตครับขอโทษจากตรงนี้ครับเนาะบางทีเราข้อมูลไม่แน่นแต่เราก็พูด บางป่าพูดไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะก็บางครั้งก็มีถูกมีผิดครับขออภัยนะครับเนาะบางที YouTube เราทำเพื่อความบันเทิงแล้วก็ให้ความรู้แต่บางทีให้ทางที่ผิดก็คอมเมนต์ได้เลยครับเนาะ พวกเรายินดีรับคำติชม แล้วก็ขอบคุณมากๆครับมี FC ท่านหนึ่งครับคอมเมนต์เรื่องของการขึ้นเทรลเลอร์ครับ ท่านพูดได้ดีมากๆครับเราก็จะใช้ความรู้ตรงนั้นที่ท่านบอกครับ ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ดำเนินการ วิธีการขึ้นการลงเทรลเลอร์ใหม่ครับเนาะ ผมถือว่าเป็นอะไรที่หายากมากๆครับสำหรับคนที่จะมาบอกเรา ผ่าน YouTube คอมเมนต์ให้เราได้มีความรู้มากขึ้นครับ เพราะว่าเป็นสื่อที่เปิดกว้างมากเนาะเข้ามาดูแล้วก็ท่านยังคอมเมนต์ให้เราได้มีความรู้เลยผมว่าโหถือว่าสุดยอดจริงๆครับผมน้อมรับครับ จากใจจริงครับไม่มีคำว่า อคติอะไรทั้งสิ้นครับขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้กับพวกเราประสบการณ์สอนคนครับผมทำรถไม่กี่ปีฮะแต่บางคนทำมา 30-40 ปีฮะ เกิดมากับรถครับเกิดมาเดินใต้คลอด ใต้รถแมคโครครับ มันต่างกันครับผมเนาะ น้อมรับทุกคำติชมครับสำหรับ ทีมงานของพวกเราครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับ งานของพัฒนาชุมชน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับแปลงของพี่นิติศักดิ์ครับ บ้านติมเทศบาล2ชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้พวกเราก็ร้อนจัดแล้วครับ แดดไล่แล้วครับผมเนาะ ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม